ชี้เป้าร้านอาหารของหวานและเครื่องดื่มเริ่มต้น 59 บาท จะพาเพื่อนพาครอบครัวมาก็เหมาะค่ะ อยู่ตรงข้ามปั้มปตทวังสารภี ปากทางเข้าโรงเรียนดารุณานี่เองค่ะ และที่นี่ก็คือร้านบียอนด์ร้านอาหารกาญจนบุรีค่ะสำหรับที่จอดรถสามารถมาจอดตรงทางเข้าหมู่บ้านจิราการข้างป้อมยามนี้ได้เลยค่ะ เมนูที่นี่ต้องบอกว่าหลากหลายมากๆค่ะ แต่ที่มาแล้วต้องสั่งเนี่ยจะเป็นกะเพราชนะใจค่ะ เป็นเมนูที่ถึงเครื่องกะเพราแท้เผ็ดโดนใจโรยด้วยผงกะเพราบียอนด์หอมเครื่องเทศสมุนไพรจะมีทั้งปลากระพงหมูและเนื้อออสด้วยค่ะ และต้องบอกว่าเมนูเนื้อย่างเนี่ยที่ร้านจะใช้เป็นเนื้อออสจะผ่านกระบวนการซูวีหลายชั่วโมงก่อนนำมาย่างทุกจานค่ะ เนื้อนุ่มและปลอดภัยแน่นอนที่สำคัญอร่อยมากๆค่ะ หรือจะเป็นสลัดปูอัดไข่กุ้ง ผักสดกรอบ ตัวน้ำสลัดสูตรบียอนโฮมเมดอร่อยมากค่ะ อย่างจานนี้ยำเซี่ยงไฮ้บียอนแซ่บจัดจ้านเครื่องแน่นสุดๆ หรือใครอยากกินข้าวก็ต้องสั่งข้าวผัดพริกขี้หนูไก่ย่าง fish and chips ปลากระพงจานนี้ก็เด็ดมากค่ะ ต้องบอกว่าเมนูเยอะมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ทางร้านยังรับจัดทำข้าวกล่องตามงบประมาณอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ของหวานบ้างค่ะ ถ้ามากันหลายคนแนะนำต้องสั่งไอติมกะทิโฮมเมดถ้วยนี้เลยค่ะมะฮือมาชื่นใจเครื่องแน่น มีทั้งแบบชื่นใจปกติด้วยนะคะ อยากกินแบบไหนจัดได้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารอีกหนึ่งร้านที่มีเมนูครบนะคะ เหมาะแก่การมากินข้าวปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือจะมากับครอบครัวก็ได้ค่ะ ร้านเปิด 9 โมงถึง 3 ทุ่ม พิกัดตรงข้ามปั้มปตทวังสารภีกาญจนบุรี อิ่มคุ้มดีต้องที่บียอนค่ะ